ลำบากเหลือแสนอยู่เมืองนอกเมืองนา ได้ผัวฝรั่งมังค่า แต่น้ำตาต้องมาไหลริน บ่มีหยังดอกเพียงแต่อยากบอกให้ได้ยิน จากสาวไทยพลัดถิ่น ทำมาหากินอยู่ที่ต่างแดน สิอยู่หม่องใดก็บ่สุขใจเท่าบ้านของเฮา อยู่บ้านเขาเมืองเขา ลำบากใจเหลือแสน สาวไทยคนนี้สิเว้าอยาก
พี่น้อง ปลาไหลต่างแดน เห็นบ่เนี่ย แช่แข็งมาแบบดีเด้อ ปลาไหลเด้อจ้า อุ้ย หิวขั่วปลาไหลเนาะพี่น้องเนาะ เออ ตาแซ่บแท้ ดูดิ เหลืองอร่ามค่ะ มาจากประเทศไหนดูนี่ ตาย ปลาไหลตัดชิ้น เขียนภาษาไทยมาด้วย หาว่า หามาจากไหน เวียดนาม มาจากประเทศเวียดนามพี่น้อง โอ้ จากฟ้าเวียดนาม โอ้ ทุกคน ปลาไหล ดูดิ โอ้ย บ่แม่นขี้ๆ เด้อจ้า มาฮอดนอร์เวย์เด้อจ้า อันนี้ปลาไหล แล้วเปิดฝั่งนี้ อันนี้อะไร ปลาอะไร เออ ตีนไก่ ตีนไก่ ตีนไก่แช่แข็ง เล็บก็ยังอยู่ อันนี้ปลาช่อน นี่ปลาอะไร ปลาช่อน เออ อันนี้ปลาช่อนพี่น้อง โอ้ย เย็นมือ นี่นะคะ ชื่อมัน มาจากเวียดนามเหมือนกัน เขาหั่นมาให้ดีดีจ้ะ โอ้ สะออนปลาไหลเนาะ ปลาหนังลองดู มันชื่ออะไร ดูดิ มันชื่อสเน็ก เออ ไม่ใช่ ดูชื่อมันพี่น้องว่ามันชื่ออะไร สวอป สวอป นี่ 500 กรัมนะคะ 120 โครน 120 โครน 120 โครน 400 กว่าบาทนะคะ ไม่ถึงโล 400 กว่า อู้ เป็นตา เอ้ย ลองซื้อไปกินก่อนนะพี่น้อง มันจะแซ่บแท้เนาะ ผัดใส่กะเพรา คือบ่ แต่ว่า ก็คือว่าทำแบบแซ่บคืออยู่ไทยแหละ รอไปกินไทยดีกว่า ดูปลานี่ ปลาอะไร แต่ว่าตัวหน่อยทำแมทถึงเลย โอ้ย ปลานิลนะคะ ลูกปลานิลก่อน นี่ยังตัวใหญ่เลย นี่ยังตัวใหญ่เลย อันนี้หน่อย หน่อยกว่าฝ่ามือนี่ <laughs> ปลากะตักต้มฉีกแห้ง อันนี้พี่น้อง ปลากะตัก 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 สะออนแต่ปลาไหลดอก โอ้ ลูกชิ้นนี่มีลูกชิ้นน้อยเลยเนาะ เอาไปใส่อันยา